Hai, saya Melvina Kartika Salim dari Medan, Indonesia. Karena kelihatan lebih fresh, biar lebih muda gitu. Ini kan belum operasi, ikutin ya.
การฉีดไขมันตัวเองจะเป็นการเอาสารจากร่างกายของเราเองนะคะ ก็คือว่าเป็นตัวเซลล์ไขมันนำกลับมาทดแทนในส่วนของบริเวณที่ขาด volume ไขมันตรงบริเวณนั้นนะคะ มีการขาดหายไปนะคะ ขาด volume เราก็จะมาเติมทำให้ใบหน้าดูเด็กลงนะคะ คนไข้รายนี้หน้าผากส่วนบนมีความนูนแต่ส่วนล่างมีความแบน ดังนั้นจึงควรแก้ไขปัญหาที่หน้าผากส่วนล่าง โดยการเติมไขมันเพื่อทำให้โค้งนูนรับกับรูปหน้ามากขึ้นและเสริมโหงวเฮ้งค่ะ ถัดไปขมับของคนไข้มีความตอบ ดังนั้นควรเติมขมับเพื่อปรับ volume และทำให้หน้าดูลิฟต์หรือยกขึ้นค่ะ ส่วนที่ 3 คือใต้ตา ซึ่งผิวบริเวณนี้จะมีความบางมาก ดังนั้นจึงต้องการไขมันโมเลกุลละเอียดเล็กพิเศษที่เรียกว่า nano fat เพื่อทำให้ใต้ตา smooth ดูไม่เป็นก้อนค่ะ ส่วนสุดท้ายคือร่องแก้ม ซึ่งคนที่มีร่องแก้มลึกและมีความยาวจะทำให้ใบหน้าดูแก่ ดังนั้นจึงควรปรับในส่วนนี้ทำให้เติมเต็มมากขึ้นทำให้หน้าดูเด็กลง โดยคนไข้รายนี้มีปัญหาคือร่องแก้มสองข้างไม่เท่ากัน ดังนั้นควรปรับสมดุลด้วยค่ะ